สวัสดีค่ะ นางสาวธริกากงเพชรค่ะ เป็น PM ที่นี่นะคะเทสโก้โลตัสสาขาชุมแพค่ะ วันนี้นะคะ สถานที่ทำงานที่เป็นเลิศของสาขาชุมแพมีอะไรบ้างก่อนอื่นนะคะ คณะกรรมการของเราเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ค่ะประธานค่ะ สวัสดีค่ะอาลิค่ะเลขากรรมการค่ะ สวัสดีครับ โมครับ คณะกรรมการครับ
ค่ะนี่ค่ะเป็นมุมพักผ่อนของสาขานะคะ ใช้พักผ่อนเวลาพักเที่ยงนะคะ ไอ้สบายดีบ่
สบายดีอยู่
ค่ะหลังจากทำงานเหนื่อยแล้วนะคะนี่เลยค่ะโรงอาหารพนักงานนะคะ
แซ่บบ่ แซ่บจ้า
นะคะ เดี๋ยวพี่จะแนะนำนะคะ ก็จะมีห้องน้ำผู้หญิงและห้องน้ำผู้ชายนะคะ แต่อย่างอื่นเราไปดูห้องน้ำผู้หญิงกันนะคะ นี่คือล็อกเกอร์นะคะล็อกเกอร์ผู้หญิงนะคะสำหรับเก็บของแล้วก็คือขาดไม่ได้เลยคือห้อง
น้ำนะคะสาวๆนะคะกำลังแต่งหน้าเพื่อที่จะเข้าไปบริการลูกค้าถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะ
ค่ะนี่คือห้องพยาบาลนะคะ เป็นสวัสดิการสำหรับน้องๆนะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือมุมนมแม่ค่ะสำหรับคุณแม่นะคะ มือใหม่นะคะ และอีกมุมที่เราขาดไม่ได้อีกมุมหนึงเช่นกันก็คือ เจ้าหน้าที่พยาบาลสำหรับบริการน้องๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ
สำหรับพนักงานนะครับที่ดูดบุหรี่เราก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลย หรือว่าจะไม่สนใจเลย เรามีมุมดูดบุหรี่ครับที่สวยงามและก็ตั้งอยู่ในจุดที่ปลอดภัยครับ
อุ๊ยเต้เต้นะคะซุป SC ค่ะทำงานมา 5 ปีแล้วนะคะ ชอบมากเลยค่ะเรื่องสวัสดิการของเซ็ตโกโลตัส ลากิจลาป่วยลาพักร้อนแถมยังมีการเยี่ยมไข้ถึงโรงพยาบาลด้วยนะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือชอบมากเลยค่ะ เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ ชอบมากเงินเก็บเต็มเต็มเลยค่ะ
เทโก้สวัสดีค่ะ หนูเลี้ยงชนันทิตาค่ะ customer service ค่ะ อายุ53ปีแล้วค่ะ สวัสดิการที่ดีใจที่ได้จากบริษัทนะคะ เป็นโบนัสค่ะที่ได้ปีละ1ครั้ง หนูเลี้ยงเป็นคนมีครอบครัวค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือคูปอง Back to School ค่ะ ถูกใจมากชอบมากค่ะ
สวัสดีค่ะทิพย์ค่ะ เรื่องสุขภาพวางใจไม่ได้นะคะ ที่นี่โลตัสของเราค่ะตรวจสุขภาพฟรีทุกปีนะคะ และที่สำคัญค่ะ อูผ้าค่ะรักษาฟรีค่ะ
สำหรับกิจกรรม Activity ครับก็มีด้วยกันหลายอย่างหนึ่งเลยกิจกรรมทำความดีเราได้ร่วมกับชุมชนเลี้ยงอาหารกลางวันมอบอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กนักเรียน แล้วก็มีกิจกรรมภายในนะครับ staff party เราได้กันจัดเลี้ยงสังสรรค์เป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานครับ อ้อและอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้เลยครับ กิจกรรมกีฬาสี เพื่อให้พนักงานมีเวลาว่างให้เป็นประโยชน์
We are One Team Tesco ขอบคุณค่ะ เย้